สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับน้องเซเซ่ที่ช่องใครนะคะวันนี้เราอยู่กับในเกมเดิมนะคะที่เราเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้นี้เนาะงั้นเราก็มีคนบอกเอาไว้นะคะว่าอยากให้น้องเซเซ่ระบายสีไอศครีมมันนี้นะคะแล้วก็
ถ้าเขามา แมน
ทำตามคำขอเลยค่ะ
แมนแค่เริ่มมามังก็ได้เปรียบละ
มาเลี้ยวไอศครีมน่ากินกิน เห็นแล้วอยากกินตาม แต่เรากินไม่ได้เพราะมันแค่ในเกม
มังผู้มากับดวงกาโล
แล้วเราเอาตรงขอบขอบว่าจะไปดูเอาไปดูเอาไปดูเอาไปดูปังแล้วเหมือนไอศกรีมแต่ว่าจะระบายนานแต่น่าจะไม่นานนะโอ้ยอะไรนะนี่คือเข้มกว่าเดิมนะน้องๆถามว่าน้องๆถามมานะคะว่าเกมนี้ชื่อเกมอะไรน้องเซก็บอกไปแล้วนะ
มังลักกี้เขาเราสแลมไปแล้ว
ใครที่อยากจะเล่นเกมตามน้องเซเซสามารถเข้าไปดูในคอมเมนต์ได้เลย ในคลิป
มังกรชายผู้มากับดวง
ในคลิปที่ไม่ใช่คลิปนี้นะ แต่เป็นอีกคลิปหนึ่ง
ดังก่อน
อันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะทุกคน
มังกรชายผู้มากับดวง โคตรดวงเลย
น่ากินจังโอ้สีสวยมากมือสีเหมือน My Little Pony Pinkie Pie
เขาต้องชนะมังให้ได้ละเพราะเขาตายไปแล้วชีวิตหนึ่งได้เราเปิดโหมดสแปม
เยอะจัง
เย้โคตรลัคกี้เลยว่ะไอ้มังเนี่ยมันให้ใครเล่นให้วะ
มีแต่สีสดใสน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย
เขาสแปมบล็อกละ
ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาเข้ามาเจเจก็กระดากระดกระดายานดาดานฮะหนังสือไม่เคยอ่านการบ้านไม่ส่งหนึ่งได้ไปทั้งวันเออไม่จะสว่างดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาอามาเดซ่าเข้ามาดาคือจะเบื่อดา
เรียบร้อย
เธอก็มาสอง
โอ้
ขี่ต่อไปนี่ก็น่าจะเป็นอะไร
โอเคอันนี้คือหนึ่งหนึ่งของจริงละเตะ
ช้อน เออใช่มันต้องมีช้อนด้วย
นายสเปกเทดอยู่หรอ
ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาเข้ามาดีเเข้ามาดาตะกะตะบะดาดูก่อนมาซา
นายรู้ได้ไงล่ะ เรียบร้อยมังไม่มีแหลกดอแคนเซิลแล้ว
เจ็บ สีกาอ่ะแล้วก็ระบายไปเรื่อยๆดีกว่า
น่าจะสเปกเทดได้นะยากมาก
ตอนนี้ไม่โอ้ไม่มือโอเคแล้วก็ไปเลยตั้ง
เราต้องโฟกัสเกม
ก็เหมือนคุกกี้เลยอ่ะต่อไปเชอร์รี่
No เขาพลาด
เชอร์รี่สีแดง ต่อไปเราระบายตรงไหนเอ่ยให้เราระบายตรงไหน
แหมเขาแพ้เรียบร้อย เขาแพ้เรียบร้อยจีจีกดอดวันโลบ้า
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวไม่เป็นไร มาเต้เต้ คิวคิวสุแชร์แลนจันถึงว่านายอยากจะเล่นอะไรนะ
ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดีฮามาดีเชกมาเดเดบอกเลย แล้วก็มาซา
โอ้ย เซิร์ฟวีมันน่าเบื่อถ้ามันเล่นแค่สองคนนะ Public server แต่วันมีวันกันไหมล่ะ ไม่เอาเราแพ้อยู่ดีไม่เอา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  บีฟูไฟไม่เอา อยากเล่นอะไรอย่างนี้ดีกว่า นายอยากเล่นอะไร Murder ไหม เฮ้ยโฟอาร์จีไหมเต้เต้
เย้เสร็จแล้วค่ะ ไอศครีมที่น้องๆขอเอาไว้นะคะก็มาเสร็จแล้ว
โอเคแฟนโฟอาร์จี
โอเค อู้ โอเคค่ะก็จะอย่างนี้เลยนะ เราสามารถเพิ่มเติมสิ่งของได้นะคะ ไม่เป็นไร อ่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เขาไม่ได้เล่นเลยนะ
subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะสำหรับวันนี้น้องเซขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะ ใครที่อยากให้น้องเซเซวาดรูปไหนหรือระบายสีไหนนะคะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะเพราะว่า ก็จะมีหลายอันเลยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น้องเซเซยังไม่ได้ถามนะคะ ใครที่อยากให้น้องเซเซ วาดแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะมา ว่าแต่ น้องๆเนี่ยสามารถพิมพ์ แบบแบบรูปอะไรก็ได้นะมีรูปอนิเมะก็ได้นะ นี่อนิเมะ ตัวละครในอนิเมะนะคะ จะมีหลายตัวเลย คิดว่าถ้าเกิดใครชอบภาพแบบไหนหรือแบบนี้นะคะก็ สามารถให้น้องเซเซมาระบายได้นะ
นายคิดเหรอว่าของจริง ใช่แล้วมันคือของจริง
งั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะรักทุกคนนะคะ
ล้อ
บุยบุย
ล้อเล่นมันคือของปลอมเราไม่